สวัสดีครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อย่างที่รู้กันแล้วนะครับว่าโตโยต้าได้เปิดตัวตัวไฮลักแชมป์นะครับซึ่งเป็นกระบะเชิงพาณิชย์นะครับมีทั้งเกียร์ออโต้และกเกียร์ธรรมดานะครับหรือเกียร์แมนนวลเกียร์ออโต้เนี่ยเป็นเกียร์หสปีดนะครับเกียร์แมนนวลเป็นเกียร์ห้าสปีดนะครับก็จะมีอยู่2รุ่นนะครับเป็นตัวฐานล้อท่าน และก็ฐานล้อยาวนะก็หากใครที่สนใจก็สอบถามผมมาได้ครับที่ผมก็ฝ่ายขายของโตโยต้าพิธานพาณิชย์จาราหใหญ่ก็สนักอันใหญ่ข้างโรงเรียนยอนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์2.0เป็เบนซินหรือ 2.7เ็บนซินนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาเป็นเครื่องยนต์2004ดีเซลนะครับก็เร็วๆ็วนี้นะครับน่าจับต้นปีหน้านะครับรถจะเข้ามาถึงนะครับข้อยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมหรือใครที่สนใจก็ติดต่อผมโดยตรงเลยครับผมก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ารุ่นพวกนี้จะเขาใช้ทำอะไรกันบ้างส่วนมากก็จะเป็นรถรถประเภทเชิงพาณิชในการต่อตู้รถบ้าน หรือการเปิดร้านครับผมหรือที่เรียกกันว่าฟุตคัทครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ไฮลักแชมป์ใหม่กระบะหายเรียบพร้อมดัดแปลงให้ทุกโอกาสเป้นไปได้เป็นไงบ้างครับผมสำหรับใครที่มองหารุ่นนี้อยู่นะครับให้ลักแชมป์นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นไม่ว่าจะเป็นรถเกง๋งหรือรถกระบะรุ่นอื่นนะครับติดต่อได้หมดเลยครับผมยินดีให้บริการครับผมก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็เป็นฝ่ายขายอยู่ที่โตโยต้ตาพานพณิชย์สาขาหาดใหญ่ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านครับผมโทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับก็แล้ววันนี้ก็ต้องขอฝากคิดนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวไฮรักแชมป์เนี่ยเป็นรถที่ว่า,ารถเชิงพาณิชย์โดยตรงนะครับเพราะว่า กระบะท้ายนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยครับผมกระบะท้ายสามารถเปิดได้3ามทิศทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือด้านท้ายนะครับพร้อมที่จะบรรทุกให้ทุกท่านในการจัดทากิจการส่วนตัวหรือว่าจะเอาไปใช้ในในหน่วยงานอะไรก็ได้ครับผมก็ต้องฝากฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับผม